สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Manchester City Fan ครับ จูเลียน อัลวาเรส กองหน้าแมนเชสเตอร์ซิตี้บอกเป็นบุญของตัวเองที่ได้มีโอกาสเล่นเคียงข้างลีโอเนล เมสซี่หนึ่งในนักเตะที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์โลกลูกหนังในนามทีมชาติอาร์เจนตินา เพราะยิ่งใกล้ยิ่งแน่ใจว่าใน 100 ปีจะมีแบบนี้สักหน จูเลียน อัลวาเรส มาอยู่ในสารระบบอัลบีเซเลสเต้ช่วงปลายอาชีพของเมสซี่ และมีโอกาสร่วมคว้าแชมป์โกปาอเมริกาเมื่อปีก่อน และกำลังจะเข้าทัวร์นาเมนต์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอย่าง FIFA World Cup 2022 ทำให้ดาวเตะวัย 22 ปี อยากเก็บเกี่ยวช่วงเวลานี้ให้มากที่สุด ทั้งเรื่องในสนามหรือความเป็นพี่น้องกันนอกสนาม เมสซี่เป็นคนที่ใจดี อัลวาเรสให้สัมภาษณ์ผ่านซิตี้ทีวี เอาจริงๆ การมีเมสซี่อยู่ร่วมทีมถือเป็นสิทธิพิเศษของผมก็ว่าได้ ดังนั้นผมพร้อมทำเต็มที่เพื่อสนับสนุนลีโอเนล และคืนความสุขแก่ประเทศอาร์เจนตินา เมสซี่เป็นผู้นำของกลุ่มผู้เล่นในแบบที่ยอดเยี่ยม ซึ่งมันสะท้อนออกมาชัดเจนอย่างในนัดชิงโกปาอเมริกาปีก่อน เมสซี่พูดปลุกใจได้อย่างน่าทึ่ง เวลาอยู่นอกเวลางาน คุณจะตระหนักว่าเมสซี่วางตัวเป็นคนธรรมดานิสัยยอดเยี่ยมและเป็นสุดยอดกัปตัน อันหนึ่งเวลานี้หลายฝ่ายลุ้นกันหนักว่าเมสซี่เจ้าของบัลลังก์ดอร์7สมัย จะฟิตทันลงเกมประเดิมสนามรอบแบ่งกลุ่มที่จะดวลกับซาอุดิอาระเบียในวันที่ 22 พฤศจิกายนได้หรือไม่ นาธานอาเก้ปราการหลังของทีมชาติเนเธอร์แลนด์ พูดถึงเกมประเดิมรอบแบ่งกลุ่มที่จะพบกับเซเนกัลในวันที่ 21 พฤศจิกายน ว่าแชมป์ทวีปแอฟริกายังเป็นทีมที่อันตรายอยู่ดี ดังนั้นพวกพ้องห้ามประมาทหากหวังไปได้ไกลในเกม World Cup 2022 สิงโตเตอรองกาพบข่าวร้ายก่อนทัวร์นาเมนต์จะเริ่มต้นขึ้น เมื่อกองหน้าคนสำคัญอย่างซาดิโอมาเน่ผู้เล่นของสังกัดบาเยิร์นมิวนิกเจ็บจนต้องถอนตัว ส่งผลให้แดนหน้าของทีมชาติเซเนกัลลดความอันตรายลงไป อย่างไรก็ตาม นาธานอาเก้เชื่อว่าอาลียูซิเซ่ยังมีทีเด็ดซุกซ่อนอยู่ ดังนั้นทีมกังหันลมสีส้มยังต้องเหยียบคันเร่งเต็มที่และต้องไม่ประมาท มันจะต้องเป็นเกมที่ยากมากๆ เซเนกัลล้วนอุดมไปด้วยผู้เล่นคุณภาพและแข็งแกร่งมากต่อให้ไร้มาเน่ นาธานอาเก้ให้สัมภาษณ์ผ่านอันเกมินดักบลัสมันน่าเจ็บใจเมื่อเราพลาดเตะเวิลด์คัพเพราะปัญหาอาการบาดเจ็บไม่เพียงแค่กับเขา เนื่องจากทุกคนต่างอยากเห็นผู้เล่นที่ดีที่สุดมาเตะในทัวร์นาเมนต์นี้ ดังนั้นการไร้มาเน่นับเป็นความเสียหายของเวิลด์คัพในส่วนของเนเธอร์แลนด์เรายังคงทำงานกันอย่างหนัก เมื่อวิเคราะห์โดยละเอียดถึงภาพรวมของทีมชาติเซเนกัลพวกเขายังคงแข็งแกร่ง ส่วนตัวผมเองก็หวังว่าจะถูกส่งลงสนามเป็นตัวจริงในเกมวันจันทร์ ส่วนทีมเต็งแชมป์ผมยกให้อาร์เจนตินาคือหนึ่งในชาติที่ตัวเองกังวลที่สุด รวมถึงทีมชาติบราซิล เยอรมัน และฝรั่งเศส แต่ต่อจะให้เจองานหินแค่ไหน พวกเราจะพยายามกันอย่างเต็มที่ ฟุตบอลอินไซเดอร์รายงานว่าแจ็ค กรีลิชกองกลางของแมนเชสเตอร์ซิตี้มีความกังวลว่าต้นสังกัดจะขายทิ้งเนื่องจากผลงานที่ไม่เข้าตา แจ็ค กรีลิชย้ายมาจากแอสตันวิลล่ามาอยู่กับแมนซิตี้ด้วยค่าตัว 100 ล้านปอนด์เมื่อช่วงซัมเมอร์ปี 2021 ซึ่งปีแรกเจ้าตัวลงเล่นรวม 39 เกมทุกรายการ ทำได้ 6 ประตูกับ 4 แอสซิสต์ ส่วนในซีซั่นนี้แม้ว่าจะออกสตาร์ท 5 จาก 6 เกมในแชมเปี้ยนลีก แต่ในเกมลีกเขาได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงเพียง 6 เกมเท่านั้นหลังจากที่ลงเล่นไป 8 นัด ตามรายงานของสื่อเจ้าดังเผยว่าแข้งวัย 27 ปี กลัวว่าตัวเองจะไม่ได้รับความไว้วางใจจากเป๊ป กวาร์ดิโอล่านายใหญ่ของทีม เป็นผลให้เกิดความกังวลว่าจะโดนปล่อยออกจากทีมในช่วงตลาดเดือนมกราคมนี้ ตามรายงานยังอ้างว่าเจ้าตัวเสียใจและผิดหวังที่เป็นแค่ตัวสำรอง และไม่ถูกส่งลงเล่นในเกมที่บุกไปแพ้ลิเวอร์พูล 0-1 เมื่อกลางเดือนตุลาคมที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามแม้ว่าเจ้าตัวจะหงุดหงิดกับโอกาสการลงสนาม แต่ก็พยายามอย่างเต็มที่ในการสร้างอิทธิพลเชิงบวกในห้องแต่งตัว เพื่อสนับสนุนเพื่อนร่วมทีมอย่างเต็มที่ ปัจจุบันกรีลิชอยู่ในแคมป์ทีมชาติอังกฤษ เพื่อเตรียมทำศึกฟุตบอลโลก 2022 โดยเกมเปิดสนามทีมชาติอังกฤษจะพบกับอิหร่านในวันจันทร์นี้ ผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน คิดเห็นอย่างไรกับประเด็นข่าวนี้ สามารถคอมเมนต์และพูดคุยกันที่ช่องคอมเมนต์เพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟังจนจบ รบกวนกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆ และกดไลค์วิดีโอเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ หากผิดพลาดประการใดทางเราขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ